สวัสดีนะคะป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะวันนี้ป้าโมนาก็จะชวนเพื่อนๆมาทำความสะอาดนะคะห้องอาบน้ำนะคะ
ก็ฉีดปูน เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะขัดฝาผนังทีนี้ ฉีดให้ปูนสบู่แล้วก็จะขัดฝาผนังนะคะ
จากป้าโมนาทำก็คือป้าโมนาก็จะลง ลงน้ำก่อนน้ำเปล่าน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรเนี่ยลงฉีดไปก่อนนะคะฉีดให้ฝาผนังมันเปียก
สองห้องนี้ขัดแล้วนะคะ นี่
หรือ
ขัดแล้ว
ฉีดให้กระจกกั้น
ตรงนี้ยังไม่ขัดนะคะ
ห้องอาบน้ำแต่ละห้อง
ตรงนู้นขัดแล้ว
เปียกก่อนนะคะแล้วป้าโมนาก็จะใส่น้ำยานะคะน้ำยาสกู๊ป น้ำยาฟองๆนะคะฉีดลงไปแล้วป้าโมนาก็จะเริ่มขัดนะคะขัดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานรอบเช้าของป้าโมนานะคะเนาะป้าโมนานี่ถูกโฉลกกับห้องน้ำนะคะ ทำงาน ก็คือ แต่ทุกที่นะคะเวลาทำงานก็จะมีห้องน้ำประกอบห้องนักเรียนประกอบแล้วก็ห้องอ่าฟิตเนสนะคะ ห้องออกกำลังกายป้าโมนาก็จะถูกโฉลกกับห้องประเภทนี้นะคะเนาะตอนนี้ป้าโมนาก็จะขัด กระจกกั้นระหว่างห้องอาบน้ำนะคะ ป้าโมนาก็จะขัดจะทำแบบนี้ทุกๆหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ห้องอาบน้ำป้าโมนาจะขัดหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ฉีดน้ำร้อน ใส่ผนังแล้วก็ ฉีดน้ำยาขัดเสร็จก็ป้าโมนา <laughs> โอ้ย อันนี้ป้าโมนาก็จะฉีดน้ำอุ่นล้างอีกรอบนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ ฉีดน้ำขั้นตอนที่หนึ่งฉีดน้ำยาขั้นตอนที่สองฉีดขัดขั้นตอนที่สามแล้วก็ฉีดน้ำล้างขั้นตอนที่สี่นะคะและขั้นตอนที่ห้าป้าโมนาก็จะล้างแห้งเช็ดแห้งนะคะเนาะ ฉีดพ่น ขัด ล้างเช็ดนะคะที่ป้าโมนาทำขั้นตอนของป้าโมนา ฉีด ฉีดน้ำอุ่น แล้วก็พ่นน้ำยาให้เขา ขัด ให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วก็เช็ด เช็ดแห้งนะคะ ทำงานแต่ละสัปดาห์ก็จะหมุนรอบประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตการทำงานของป้าโมนานะคะ ก็ มีความสุขกับการทำงานทำงานเพื่อเงินนะคะท่องเอาไว้นะคะ มีผัวฝรั่งผัวเขาก็เนาะตามนโยบายนะคะเรา ผัวเราไม่ให้เราก็ต้องทำเองนะคะทำเองทำงานเองได้เงินเองใช้จ่ายเองภูมิใจที่สุดในโลกนะคะเนาะ ได้มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะคะ นี่พ่นน้ำยาเพลิดเพลินนะคะป้าโมนาเพลิดเพลินไป มีงานทำดีใจที่สุดนะคะเนาะ ได้สนุกกับการทำงานนะคะพอสิ้นเดือนมาโอ้พี่น้องเอ้ยเห็นเงินเมื่อเช้า เมื่อเช้าเห็นเงินแล้วอู้ตกกระจายเลยเป็นกรอบเป็นกำดีนะคะทำงานสองที่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ